สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ช่อง Khon Kaen City พร้อมกับทีมงานขอนแก่นอัปเดตนะครับ ครับวันนี้ครับเอาบรรยากาศนะครับความสวยงามนะครับ ตามฤดูกาลครับวันนี้อยู่ที่น้ำผุดตาดเต่าอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว มีน้ำให้เล่นตลอดปีนะครับ น้ำใสเลยนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนไม่แนะนำครับ ช่วงหน้าฝนน้ำจะขุ่นนะครับ เพราะว่า ช่วงน้ำป่าไหลหลากนะครับ อันนี้ภาพอัปเดตปัจจุบันครับผมประจำวันที่ 30 มกราคมนะครับ พศ 2568 นะครับ ช่วงเย็นครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับ น้ำใสๆเย็นๆนะครับ ใสมากเลยนะครับ แนะนำมาเลยครับช่วงนี้น้ำใสนะครับ น้ำธรรมชาติครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่มี สถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ ทางธรรมชาตินะครับ โอ้น้ำสวยมากเลยนะครับ แนะนำมาช่วงนี้ครับ หรือว่าหลีกเลี่ยงหน้าฝนนะครับ น้ำจะใสเลยนะครับ ถ้ามาช่วงนี้ หน้าฝนน้ำจะขุ่นครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับเดินรอบนะครับ ชมบริเวณโดยรอบครับผมก็จะมี ร้านอาหารร้านค้าร้านขายครับ ที่พักจุดเช็คอินนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกครับผม บรรยากาศณปัจจุบันนะครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ มองเห็นได้ชัดนะครับ ก็จะมีร้านนั่งชิลนะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ คอยให้บริการนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม ที่น้ำผุดตาดเต่าครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ เดินทางสะดวก